อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม กราบสวัสดีไปยัง FC ผู้ที่กำลังติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลนะครับเด้อ กับวันที่ 17 มกราคม 2566 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง พาพี่น้องมา เยี่ยมชมคอกเสี่ยเอครับผม มื้อนี้เสี่ยเอว่าสิมีควายใหญ่ ควายท้องมาฝากพี่ฝากน้อง แต่ว่าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมาพบกับน้องเอกันเลยครับผมสวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัวน้องเอมื้อนี้
วันนี้มีมาฝาก2ตัวครับผม
สองตัวเนาะ
ครับผม
เอา พี่น้องคนน่ะ ปาด
นี่นะครับ
อยากไงเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างใหญ่เลยครับ
อยากไง เอาสถานะจังเลยน้องเอตัวนี้
ตัวนี้ แม่สูง143ครับผม
สูง143
ครับผมสถานะท้องกับเพชรลำโขงเลย2 เดือนครับผม
เป็นแม่ท้องเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมแม่ท้องครับแม่สาวท้องแรกครับผม
โอ้ แม่สาวท้องแรกครับ
แม่นครับผม
โอ้แม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ท้องได้2 เดือนครับผม
เป็นสาวใหญ่ท้องแรกเนาะ
แม่นครับสาวใหญ่ท้องแรกครับผมนี่ครับ
ท้องเพชรลำโขงได้จักเดือนก็เอ๋
ได้2 เดือนครับผม
2 เดือน
ครับผม
ป้าพี่น้องเป็นแม่บอก ยางใหญ่เลยนะพี่น้องเด้อ สูง143มาดิ
แม่นครับสูง143ครับผม
สูง143พี่น้อง คนนะ เป็นกล้วยที่
เป็น
กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่
แม่นครับผม
โครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่ครับเชียงเชียง
คนนะพี่น้องปาด มึงคว้าเพิ่นไหม
ครับผม
สัน
สีดอกเล้าครับผม
พี่น้องกล้วยตัวนี้
ครับผม นี่แหละครับสีดอกเล้าครับผม สีทองครับผม
อย่างดีมันดี
แม่นครับผม
ยาวดีเด้อพี่น้องเด้อ
ยาวดีครับผม
ยาวดี อ้างดีพี่น้องเปิดไปจักบาทเยอะตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 79,000 บาทครับผม
79,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
แม่ท้อง
ครับแม่ท้องครับผม
แม่ท้อง น้องเอเปิดไว้ในราคา 79,000 บาทแล้วพี่น้องพาพี่น้องมาเมืองหน้าตาวงเขาบัดนี้
ครับนะครับ
พี่น้อง เอาพี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับยางใหญ่ครับผม
เป็นกล้วยที่กระบาลใหญ่พี่น้อง
กระบาลใหญ่ครับผม
ทางเขาดีวงเขาเปิด
ครับผม
เขาออกขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเมืองเชียงขาพุ่นบักพร้าวอ้ายพุ่นนะ
พี่น้อง
เล็บก็งามครับเล็บบ่ขบบ่ชีเล็บบ่ได้แต่งเลยครับผม
กล้วยโครงสร้างไงเด้อตัวนี้เด้อ
นี่ครับท้องเอกสารมีครบเด้อครับผมนี่
ท้องเพชรลำโขงพอดี
แม่นครับท้องกับเพชรลำโขงครับ
มีเอกสารครบ
ครับได้2 เดือนกับ2 มือครับผม
2 เดือนกับ2 มือนี่เนาะ
ครับผม
2 เดือนกับ2 มือเลย
ประกันท้องครับผม
ครบท้องเพชรลำโขงใน2 เดือน
ครับผม
สูง143น้องเอเปิดไว้ในราคา 79,000 บาทพี่น้อง
ครับ
โอ้คักคักพี่น้องตัวนี้
นะครับ
เอาพี่น้องมึงเอาพาพี่น้องมึงกะคัก คนนะป้าดพี่น้อง สาวท้องแรกเด้อตัวนี้
ครับผม
คนนะ
เอาเมืองไทย
ผู้ใดที่กำลังมองหาพี่น้องแนะนำนะตัวนี้
เอาไอ้เมืองไทยเพิ่นเนี่ยเอาเนี่ย
ผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ โครงสร้างง่ายๆพี่น้อง
นี่ครับ
ที่สำคัญ ก็คือ เพิ่นท้องเจ้าเพชรลำโขงเราได้อพี่น้องเด้อ ท้องเพชรลำโขงได้2 เดือน
ครับผม
น้องเอรับประกันท้อง
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเมืองเอา
นะครับ
อ้าวโถ่
เชียงเชียงหูหูครับผมนี่ครับ
พูดนะพี่น้อง
ตะกอนกระแสนกว่าเหรอครับผม
แตะกอนนี่ราคาแสนเนาะเยเนาะ
ครับผม
ทุนนี่
เดี๋ยวนี้ก็
ตัวนี้เหลืออยู่79,000บาทดี
ครับผมเปิดไว้79,000ครับต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้ครับผม
พี่น้องเอา
นี่ครับ
ท่านใดที่กำลังมองหาตัวนี้แหละพี่น้องแนะนำเลยพี่น้อง เป็นแม่บอกปักย่างไงเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ต้องไปรุ่นยากเนาะเยเนาะ
บ่ต้องไปรุ่นยากครับรับประกันท้องครับผม
ก็ต้องไปรุ่นยาก ท้องมาเรียบร้อย ท้องเพชรลำโขงย่างดีพี่น้องเอาพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังมองหาหรือว่า อยากได้ไปเลี้ยงตัวนี้ อยากได้ไปพัฒนาตัวแนะนำครับพี่น้องครับ
เอา ถ่ายให้เพิ่นได้เอาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งได้เอา
ตัวนี้เป็น แม่ท้อง แม่สาวท้องแรกท้องได้2
ครับผม
เดือนท้องเพชรลำโขงได้2 เดือนพี่น้อง
เอาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งได้
สูง 143
เอาเมืองไทยนี่ครับ
สูง143
นี่ครับ
น้องเอเปิดไว้ในราคา79,000 บาทพี่น้อง พูดนะ โดยเฉพาะแข้งขามันได้อพี่น้องเด้อ แข้งขาใหญ่ตัวนี้ เป็นควายที่ กระดูกใหญ่
นี่นะครับ
โครงสร้างใหญ่พี่น้อง
อย่างใหญ่เลยครับผม
พูดนะ
นี่นะ
ราคานี่ก็ต่อรองได้อยู่บนบ่เห็นนี่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ส่งฮอดบ้านคือเก่า
ครับผม ส่งฮอดบ้านคือเก่าครับผม
ส่งฮอดบ้านคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง
นี่ครับ
ผู้ใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามา ตัวนี้ป๊าดคักๆอยู่พี่น้อง ตัวนี้ ป๊าด
นี่แหละครับคุณ
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์บักอย่างไงเอาพี่น้อง สำหรับตัวแรก แม่ท้องพี่น้องเอาจบไปครับสำหรับตัวแรกครับมาเมืองตัวต่อไปครับผม เอาพี่น้องมาเมือง ตัวต่อไปครับพี่น้องมานี่ตัวที่สองเอารายละเอียดไปเลยเอ๋
ตัวนี้แม่ สูง144ครับผม ตัวนี้ผสมกับเก่าเจริญได้32มือครับผม
เป็นแม่แยกลูกบ่ครับ
แม่นครับแม่แยกลูกครับผม
เป็นแม่แยกลูกเลยพี่น้องเด้อตัวนี้สูง140เท่าไหร่ก็
ครับผม 44ครับผม
สูง144เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกสูง144ผสมเจ้าเก้าเจริญ
ครับผม
ผสมเก้าเจริญได้จักมือก่อน
32มือครับผม
32 มือได้พี่น้องเด้อ ผสมเจ้าเก่าเจริญผ่านรอบ
ครับผมพันรอบครับผม
32มื้อสูง144พี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ ป๊าดเป็นควายที่ ลำตัวยาวพี่น้องอ้างดี
ครับผม
สูงไง ตัวนี้ขายาว
ขายาวดีครับผม
ขายาวดีพี่น้อง
นี่ครับ
คนนะ มาเมืองหน้าตาวงเขาพี่น้องคนนะ
นะครับ
ป๊าดเป็นควายที่วงเขาเปิดได้อพี่น้องเด้อ
เขาเปิดกว้างครับ
วงเขาเปิดกว้างพี่น้อง
ลูกสามต่อในต่อไปนี่แหละครับผม
ได้ลูกมาแล้วสองตัวนี่เนาะ
ครับผม
ได้ลูกมาแล้วสองตัวลูกตัวที่สามลูกตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คนนะอัตลักษณ์เพิ่นก็ดีอยู่ดอกพี่น้อง คนนะถุงน่องขาวอย่างดี แข้งขาดีเลยเนาะ
แข้งขาดีครับผม
แข้งขาดีบ่มีตำหนิที่ คนยังจักหม่องมันว่าเอ๋
แม่นครับผมเล็บบ่ขบบ่ชี้ครับผม
ฮะ
เล็บบ่ขบบ่ชี้ครับผม
เล็บบ่ขบบ่กี้ แข้งขาดีกระดูกกระเดี่ยวใหญ่
ครับ
สูงไง
สูงไงครับ
เปิดไปจักบาทเอ๋ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้55,000 บาทครับผม
55,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
ป๊าดพี่น้องแม่บอกแม่พันธุ์บักยางไงเด้อพี่น้องเด้อน้องเอ๋เปิดไปในราคา57,000 บาท
55,000ครับผม
55,000 บาท
แม่นครับ
โอ้ 55,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเมืองไทยเพิ่นก่อนครับ นี่แหละครับ
พี่น้องพูดนะ
ไทยมะนาวตัดครับผม
ไข่ยังไงพี่น้องพูดนะป๊าด
นี่ครับ
ผู้หางเงาพี่น้อง เป็นควายที่ ไข่ไงพี่น้องพูดนะ เอาพาพี่น้องมึงคักๆ ตัวพี่น้องเอาผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ เอาไปพัฒนาตัวพี่น้องตัวนี้ล่ะ <coughs> น้องเป็นผสมเจ้าเก่าเจริญได้32มื้อพี่น้อง <coughs> สูงไว้44น้องเอ๋เปิดไว้ในราคา55,000 บาทเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม55,000ครับผม
55,000 บาทได้อพี่น้องเด้อ โอ้
นะครับ
ควาย
เนี่ยใหญ่ๆนี่แหละครับผม
นี่ราคานี่หายากพี่น้อง <coughs> อันตะกี้ก็เป็นแสนมันนะเอ๋เนี่ย
แม่นครับผม
รุ่นนี้เป็นแสนนะพี่น้องเด้อ
ไว้ถือขายตามถือนี่แหละครับผม
โดยนี้ เหลืออยู่55,000
แม่นครับผม
ได้มาถือขายถือ น้องเอ๋ได้มาถือขายถือได้อพี่น้องเด้อ เอาท่านใด สนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอ๋เข้ามาครับตัวนี้ครับ
นะครับ
เอาน้องเอ๋ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเขาได้บัดนี้
061ครับผม
061
058
058
3741ครับผม
3741เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่น้องเด้อท่านใดอยากวิดีโอคอลเมืองตนโตไม่กะทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามา หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกับมาเมืองใดที่บ้านทับไทย ตำบลเกิงอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้น้องเอมีตาขวางใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ตัวนี้เขามีหลอดมีใบได้เนาะ
มีหลอดมีใบครบครับผม
มีหลอดมีใบครบทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวครับผม
ตัวนั้นก็มีเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อตัวแรกนี่คือท้องเจ้าเพชรลำโขงได้2 เดือน
ครับผม
ตัวนี้ผสมเก้าเจริญได้32 มื้อเนาะเอ๋เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง พี่น้องมักตัวใดสนใจตัวใดก็ติดต่อน้องเอเข้ามาตามเบอร์โทรที่น้องเอให้ไว้ เอามื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องสองตัวครับพี่น้องครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ